สวัสดีครับ ทีนี้เมื่อเราได้อีเมลของทางโรงเรียนนะครับ ก็คือเป็นจะลงท้ายด้วย @campus.advex.ac.th นะครับ เราก็จะมาที่ Chrome นะครับ Google Chrome นะครับ ทีนี้เราก็ต้องการที่จะแยกนะครับโปรไฟล์ของ Google Chrome ว่าระหว่าง Chrome ที่เป็นอีเมลส่วนตัวนะฮะกับ Chrome ที่ใช้เรียนหนังสือนะครับ อันนี้เป็นการแนะนำนะครับ เราก็ไปที่รูปของเราเองนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็คลิก add นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ sign in ขึ้นกับด้วยอีเมลใหม่ของเรานะครับ ซึ่งเป็นลงท้ายด้วย @campus.advex.ac.th นะครับ เมื่อเรา sign in แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ก็จะมีอีเมลที่เป็นหรือโปรไฟล์ที่เป็นอีเมลของเรานะครับ เมื่อขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกตรงหน้าเรานี่นะครับขึ้นมานะครับ เราก็จะแยกนะครับระหว่างโปรไฟล์ที่เป็นส่วนตัวนะครับอีเมลส่วนตัวนะฮะไม่ให้ปนกันนะครับ กับโปรไฟล์ที่เป็นของโรงเรียนนะครับ กรณีนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราแยกโปรไฟล์เป็นของโรงเรียนแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามีแอปต่างๆนะครับที่โรงเรียนได้ติดตั้งไว้ให้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งไปช่วยในการเรียนการสอน เช่น Paperpile ในช่วยในการทำเราทำ reference นะครับหรือ Calendar นะครับซึ่งทำให้เราสามารถจะนัดหมายกับอาจารย์หรือกับเพื่อนได้นะครับ หรือไม่ก็ Google Scholar นะครับแม้กระทั่งเมื่อต้องการความช่วยเหลือก็สามารถทำให้แผนก support นะครับสามารถรีโมทไปที่เครื่องเราได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของประเมินคุณภาพ paper ที่เราจะอ่านในอนาคตนะครับ หรือเวลาที่เราจะต้องการที่จะทำ reference นะครับ เราไม่ต้องไปทำมือนะครับ เราสามารถที่จะใช้ Cite with Bib Guru ได้เลยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยทำ reference ได้อัตโนมัตินะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของ Screen Recorder นะครับ ซึ่งจะเป็นการอัดหน้าจอพร้อมกับเปิดกล้องได้นะครับสำหรับการที่เราบางครั้งเราไม่สะดวกที่จะทำการนำเสนอหรือ Present งานสดๆ ในคลาสได้นะครับ เราสามารถใช้คลิกตรง Recorder นี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัดหน้าจอ แล้วก็ส่งงาน Presentation เป็นเทปได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของข้างล่างนะครับ จะเห็นว่ามีเป็นรูปสมองเลยนะครับ ก็คือเป็น AI นะครับ จะช่วยเราทำการสรุปหรือเหมือนกับChat GPT เหมือนอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำการสอบถามหรือคุยเป็น brainstorm กับเขาได้นะฮะ แล้วปุ่มของสมองรูปสมองนะฮะจะอยู่ข้างล่างนี้นะฮะ สามารถทำให้เราเนี่ย summarize หน้านั้นที่เราอ่านได้นะครับ หรือไม่ก็แปลเพจบางเพจจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยหรือภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษหรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสอบถามหรือคุยกับรูปตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับที่เป็นรูปสมองเนี่ยนะครับทำให้เขาเรียกว่า toggle chat GPT sidebar นะครับนอกจากนั้นก็จะมีโปรแกรมซึ่งเมื่อถึง stage ที่เราต้องทำวิทยานิพนธ์นะฮะหรือโปรเจกต์หรือ Research นะเราก็จะแนะนำให้ใช้ Zotero อันนี้เนี่ยก็จะใช้ อัตโนมัตินะฮะการทำ reference หรืออ้างอิงนะครับ อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องใช้เวลาไปนั่งทำ วิเคราะห์เอกสารแต่ละอันแต่ละอันนะฮะ นอกจากนั้นนะฮะตรงนี้ก็จะมีเรื่องของ เว็บไซต์ของห้องสมุดนะครับ ซึ่งเป็นห้องสมุดที่ เปิดให้ใช้กันทั่วไป เราสามารถ search หาหนังสือตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ